หมายเหตุ บทความนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ความรู้ทั่วไป ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสำหรับข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพส่วนตัว ชื่อเรื่อง สุขภาพทางเพศในวัยชรา การช่วยตัวเองส่งผลต่อสุขภาพจริงหรือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เรามาพูดคุยกันถึง หัวข้อที่อาจจะดูแปลกใหม่สำหรับบางคน แต่เป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรถูกมองข้าม นั่นก็คือ สุขภาพทางเพศของผู้สูงวัย และโดยเฉพาะการช่วยตัวเอง หลายคนอาจคิดว่าความต้องการทางเพศคอวอนจะหมดไปเมื่ออายุมากขึ้น หรือการช่วยตัวเองในวัยชรา อาจเป็นสิ่งที่ไม่สมควร แต่ความจริงแล้ว เรื่องนี้มีผลต่อสุขภาพของเรามากกว่าที่คิด วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันครับ เนื้อเรื่อง หนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และจิตใจเมื่ออายุมากขึ้น เมื่อเราแก่ตัวลง ร่างกายของเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ ระดับฮอร์โมนลดลง ส่งผลต่อพลังงาน ความต้องการทางเพศ และสุขภาพโดยรวม หลายคนเผชิญกับอาการเช่น ความต้องการทางเพศลดลง ภาวะช่องคลอดแห้งในผู้หญิง หรือภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชาย ปัจจัยเหล่านี้ อาจทำให้บางคนละเลยสุขภาพทางเพศของตนเอง นอกจากนี้ความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ เช่น ความเครียด วิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า อาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึกและพฤติกรรมทางเพศได้ หลายคนที่สูญเสียคู่ชีวิต อาจรู้สึกโดดเดี่ยว และขาดความใกล้ชิดทางร่างกาย สิ่งเหล่านี้อาจทำให้สุขภาพทางเพศถูกละเลยไปโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ตาม ความต้องการทางเพศเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่ว่าจะอายุเท่าใดก็ตาม และการช่วยตัวเองเป็นวิธีหนึ่งที่สามารถช่วยรักษาสมดุลทางอารมณ์ และสุขภาพทางเพศได้ สอง ประโยชน์ของการช่วยตัวเองในวัยชรา ด้านสุขภาพจิต การช่วยตัวเองช่วยให้ร่างกาย หลั่งสารเอ็นดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขที่ช่วยลดความเครียด ซึมเศร้าและวิตกกังวล อีกทั้งยังช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้านสุขภาพร่างกาย การช่วยตัวเอง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ไปยังอวัยวะเพศ ลดความเสี่ยงต่อ ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชาย และช่วยลดภาวะช่องคลอดแห้งในผู้หญิง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้ออุ้งเชิงเชิญสำหรับทั้งชายและหญิง กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่แข็งแรง ช่วยให้ระบบปัสสาวะทำงานได้ดีขึ้น และลดความเสี่ยงต่อภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ช่วยให้หลับง่ายขึ้น การหลั่งสารออกซิโทซิน จากการช่วยตัวเอง สามารถช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น สาม ข้อเสียของการช่วยตัวเองบ่อยในวัยชรา แม้ว่าการช่วยตัวเองจะมีประโยชน์ แต่หากทำบ่อยเกินไปก็อาจส่งผลเสียได้ เช่น ความอ่อนล้าทางร่างกาย การช่วยตัวเองที่มากเกินไปอาจทำให้ร่างกายเหนื่อยล้า อ่อนแรง และส่งผลต่อระดับพลังงาน ในชีวิตประจำวัน ปัญหาผิวหนังและอวัยวะเพศ การสัมผัสหรือเสียดสีอวัยวะเพศมากเกินไป อาจทำให้เกิดการระคายเคือง แผล หรือการอักเสบ ส่งผลต่อสุขภาพจิต หากหมกมุ่นกับการช่วยตัวเองมากเกินไป อาจทำให้เกิดความเครียด หรือความรู้สึกผิด โดยเฉพาะหากมีความเชื่อ หรือค่านิยมที่ทำให้รู้สึกว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสม อาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ หากให้ความสำคัญกับการช่วยตัวเองมากกว่าความสัมพันธ์กับคู่ชีวิต อาจทำให้เกิดปัญหาด้านอารมณ์ และความใกล้ชิด อาจทำให้เกิดการเสพติด หากช่วยตัวเองบ่อย จนเกินไป อาจทำให้เกิดพฤติกรรมเสพติด ที่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การหมกมุ่นกับสื่อลามก หรือการหลีกเลี่ยงกิจกรรมทางสังคม อาจทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพทางเพศ หากช่วยตัวเองมากเกินไป อาจทำให้ร่างกายคุ้นชิน กับการกระตุ้นด้วยตัวเอง ส่งผลให้เกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เมื่ออยู่กับคู่รัก สี่ คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพทางเพศในวัยชรา ปรึกษาแพทย์หากมีปัญหาทางสุขภาพ หากมีปัญหาด้าน สมรรถภาพทางเพศ หรือข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางแก้ไขที่เหมาะสม ดูแลสุขภาพกายและใจ ออกกำลังกายเป็นประจำ กินอาหารที่ดี และหลีกเลี่ยงความเครียด เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพทางเพศ สร้างทัศนคติที่ดีต่อสุขภาพทางเพศ ความต้องการทางเพศ เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม การเปิดใจและยอมรับเรื่องนี้ จะช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บทสรุป การช่วยตัวเองในวัยชราไม่ใช่เรื่องที่ควรละเลย หรือมองว่าเป็นสิ่งต้องห้าม ตรงกันข้าม มันเป็นสิ่งที่สามารถช่วยส่งเสริมสุขภาพ ทั้งทางกายและใจได้ หากทำอย่างเหมาะสม และอยู่ในขอบเขตที่สมดุล มันไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้สูงวัยรู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเอง แต่ยังช่วยให้พวกเขามีความมั่นใจ และความสุขกับชีวิตมากขึ้น อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังไม่ให้มากเกินไป จนส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจ ก่อนจบพอดแคสต์วันนี้ ผมอยากบอกว่าการดูแลสุขภาพทางเพศไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ หากเพื่อนๆสนใจ อยากรู้เพิ่มเติม อย่าลืมติดตามพอดแคสต์ของเราต่อไปนะครับ เรายังมีหัวข้อสุขภาพน่าสนใจอีกมากมาย ที่จะมาแชร์กับทุกคน อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรือ ต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหน ทิ้งคอมเมนต์มาได้เลย แล้วเราเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม หมายเหตุ บทความนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ความรู้ทั่วไป ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำทางการแพทย์ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางสำหรับข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพส่วนตัว